นี่บ่าวอิสมาผู้เดียวครับ ยามไซกุ้งครับ สิหมานบ่ พอได้อยู่ นี่เนาะ หลังนี้เนาะ อุ้ยครับ พุ้นครับ อุ้ยครับ ครับ อุ้ยครับ พุ้น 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 อุ้ย หลายครับ พุ้น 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 โอ้ ถือว่าหลายเลยครับ ส่ำนี่ ปลากับเขา กุ้งกับเขาครับ มันๆ ครับ มันๆ อุ้ยครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ อุ้ย ถือว่าได้หลายครับนี่ ถือว่าได้หลาย ปาด พุ้นครับ พุ้น โอ้ย มันครับ มันๆ มันๆ มันครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ อุ้ย ถือว่าเขาหลายครับ อุ้ย หลังหั้นเขาหลายแฮง อุ้ย มันมันมัน โอ้ย มา คนก็บ่ฮู้ครับ บ่ค่อยมาไซดอกแถวนี้ มาผ่านดูแฮง มันเป็นสาธารณะ เนาะ เบิ่งหลังต่อไปครับ เป็นจั่งใดครับ อุ้ย คันเขาคือแนวนี้มันสิได้เป็นโลพู้นแล้ว มีแต่ปลาซิว ปลาซิว ปลาสะเดิด กุ้งก็หลายอยู่ครับ บางหันนี่ โอ้ย นู่น นู่นหลังนี้ครับ อู้ หลังหั้นคือเขาหลายแท้วะ หลังนี้ก็บ่ปานใดครับ โอ้ โอ้ ครับ อู้ ครับ มีแต่กุ้งครับ พุ้น พุ้นครับ พุ้น อู้ย ครับ หลายเติบครับ หลายเติบ หลายเติบ อู้ หลายเติบครับ หลายเติบ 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 ครับ อู้ ถือว่าหลายเติบครับ ส่ำนี่ เอ้า มันหมานครับ มันหมาน <laughs> ถ้าสิบ่มีกุ้ง เนี่ย มึงบ่เป็นตามี ครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ข้างนี่สามหลังครับ เห็นครับ ทำเลบ่าวอิส หมายบ่าวอิส โอ้ย ทดลอง โอ้ ตัวนี้ก็น่าจะมีอยู่ครับ มันติงไหม เป็นแนวใด โอ้ โอ้ ครับ พุ้น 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 โอ้ย ครับ หลายเติบครับ หลายเติบ หลายเติบ มันๆ ครับ มันๆ มันๆ พุ้น โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ย มันครับ มื้อนี้มันๆ ครับ เอ้า ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ โอ้ย มือใหม่สมัครเล่น มาไซกุ้ง โอ้ มันเป็นแนวนี้ตัวนี้ โอ้ย มันหมานครับ มันหมาน เข้าทางเขาอยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ